สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆนะครับ เข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็น Toyota นะครับ Vellfire สองจุดห้า V นะครับ คันนี้ก็ผลิต สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ คันนี้นะครับดูจากสภาพรอบคันแล้วนะครับ ก็สวยมากๆนะครับ ดูดุดันสวยงามมากๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับโคมไฟนี่ใสมากเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ มีไฟนะครับ daytime นะครับ ข้างในเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ดูเงางามสวยงามดีนะครับ คันนี้สภาพเรียบร้อยมากนะครับ สเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะครับสองจุดนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ ครอบด้วยโครเมียมนะครับ สวยงามมากๆนะครับคันนี้ดูดุดันดีนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก ของเดิมเลยนะครับ ติดจากตัวรถมาเลยนะครับ กระจกข้างนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ติดมาให้นะครับ คันนี้ติดฟิล์มแล้วรอบคันเลยนะครับ มือจับประตูนะครับ ก็เป็นโครเมียมนะครับ ประตูเปิดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ก็เป็นไฟฟ้านะครับ ทั้งสองข้างเลย สภาพสีเงางามสวยงามนะครับ คันนี้ด้านหลังนะครับ โคมไฟนะครับ ก็ขาวใสสะอาดนะครับ โครเมียมนะครับคาดระหว่างกลางนะครับ ก็ดูสวยงาม นะครับ สภาพใหม่นะครับ โลโก้ Vellfire นะครับ ติดมาให้นะครับผม นี่นะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ เซนเซอร์เซนเซอร์นะครับกันชนหลังทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับ สภาพสีตัวรถนะครับ ก็ เนียนๆเงาๆอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ เปิดมาดูด้านในกันบ้างนะครับ ทางด้านหน้านะครับ สวยงามครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็เป็นหนังสีดำนะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับผม มี memory เบาะนะครับ ติดมาให้ด้วยนะครับผม ด้านในนะครับ ก็เป็นปุ่ม Push Start นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ มี Cruise Control นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ สภาพพวงมาลัยก็ ไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับ เป็นหนังสลับกับลายไม้นะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้เอาใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ วิทยุนะครับ ก็เป็นของ Toyota เลยนะครับ หน้าจอก็เป็นอของ Toyota เลยวิทยุหน้าจอนะครับ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เบรกไฟฟ้านะครับ เบรกโฮมีให้นะครับ คันนี้นะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพใหม่เลยนะครับตัวเบาะนะครับปีกเบาะยังแข็งๆอยู่นะครับไม่มีทรุดตัวนะครับ ก็ไม่มีล้มไม่มีขาดนะครับเบาะไม่ช้ำนะครับเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็ นะครับเป็นปุ่มเปิดหลังคาซันรูฟนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับโทษทีนะครับ อ่าเป็นปุ่มเปิดประตูข้างไฟฟ้านะครับ มีอ่าซันรูฟนะครับบริเวณด้านหน้านะครับ อ่าเขาเรียกเป็น moonroof นะครับเป็น moonroof ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังจะเป็นซันรูฟนะครับ ด้านหลังนะครับสภาพเบาะนะครับสวยงามเลยนะครับไม่มีช้ำเหมือนกันนะครับตัวปีกเบาะยังแข็งๆนะครับไม่มีล้มไม่มีขาดนะครับ สภาพสวยนะครับด้านหลังนะครับก็ภายในนะครับด้านบนนะครับก็มีจอนะครับดูหนังฟังเพลงได้นะครับ มีแอร์นะครับรอบคันเลยด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับข้างบนก็จะเป็นซันรูฟนะครับ สภาพเบาะตอนหลังนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับผมดูมาให้แล้วนะครับคันนี้น่าสนใจนะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ น่าสนใจนะครับสภาพสวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวรถนะครับก็มีรับประกันให้หนึ่งปีเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ก็ตัวรถมีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผมก็มีการตรวจเช็คมาแล้วนะครับเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ เป็นบริษัทในเครือของ Millennium Auto Group นะครับที่ขาย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ลองรีบมาดูนะครับตัดสินใจนะครับ ก็หรือจะโทรคุยรายละเอียดนะครับตัดสินใจโอนจองเอาไว้ก่อนก็ได้เลยนะครับ